สนับสนุนโดย ที เอ็ม เอ
ในสัปดาห์นี้เราจะนำคุณผู้ชมไปถอดรหัส ของขบวนการที่บางคนก็บอกว่าเป็นขบวนการก่อการร้ายที่ทรงอิทธิพลอย่างที่สุดในขณะนี้ ซึ่งรู้จักกันทั่วไปภายใต้ชื่อ ไอ เอส หรือ ไอซิส Islamic State รายละเอียดตรงนี้ครับ เราได้รับเกียรติอย่างสูงจากผู้เชี่ยวชาญด้านอิสลามศึกษา ซึ่งปัจจุบันท่านเป็นศาสตราจารย์ หัวหน้าสาขาวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์จรัญ มะลุลีม ท่านอยู่กับผมตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณศักดิ์ชัยครับ
อาจารย์ครับ ไอ เอส หรือ ไอซิส เนี่ยนะครับ มันมีที่มาที่ไปยังไงถึงได้แกร่งและกล้าวห้าวเป้งเหลือเกินนะ
<laughs> ก็อยากจะบอกว่า เป็น กองกำลังที่ ที่จริงต่อสู้กับสหรัฐมานาน
ครับ
ในสมัยที่สหรัฐเข้าไป รุกรานอิรักนะครับ
อืมเข้าไปกวาดล้างซัดดัมฮุเซน
แล้วก็ ถูกต้องครับ
อ่าฮะ
แล้วกองกำลังนี้ก็ สู้นะครับแบบว่า ไม่ถอยเหมือนกันแต่ก็
ครับ
เสียผู้นำของตัวเองไปหลายคน
อืม
ทีนี้ก่อนหน้านี้เขาตั้งชื่ออื่นชื่อเป็นภาษาอาหรับบ้างอะไรบ้างนะครับ
ครับ อ่าฮะ
แต่มาระยะหลังเนี่ย เมื่อมีการต่อต้านซีเรีย
ครับ
เขาก็ไปร่วมกับอัลกออิดะห์
อ๋อ
นะฮะคือคนกลุ่มที่ต่อต้านซีเรียเนี่ยมีอยู่หลายกลุ่ม
คือ ครับ ครับ
เพราะว่า กลุ่มที่ต่อต้านซีเรียเนี่ยได้รับการสนับสนุนโดยทางอ้อมๆหรือในทางอีกทางหนึ่งก็คือ
เออ
รับรู้กันเช่นจากซาอุดิอาระเบียกาตาร์
อืม
ตุรกี สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์
ครับ พวกนี้ก็คือ
บรรดารัฐกษัตริย์และรัฐอื่นๆนี่คือแนวร่วมของสหรัฐ
แนวร่วมของสหรัฐ อ่าฮะ
มีคำถามว่าทำไมต้องไปต้านซีเรีย
ครับ
ก็เหตุผลสำคัญก็คือซีเรียนั้นเป็นประเทศที่แข็งแกร่ง
อืม
นะฮะแล้วเมื่อ สหรัฐและพันธมิตรโค่นกัดดาฟีลงได้
ครับ
ก็คิดว่าเป้าหมายต่อไปเนี่ยก็คือซีเรียคือมันเกิดเหตุการณ์กรณีที่เรียกว่าอาหรับสปริง
ครับ
พูดง่ายๆว่าอาหรับสปริงมีหลายมิติ มิติแรกก็คือประชาชนลุกฮือเอง
อืม ครับ
กรณีของตูนิเซียอียิปต์
เออ
กรณีต่อมาก็คืออเมริกาและพันธมิตรเข้ามายุยงให้ประชาชนลุกฮือ
ครับ อืม
กรณีนี้คือลิเบีย และกรณีต่อมาคือซีเรีย
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นไปขอมติ ยู เอ็น
เออ
เพื่อถล่มลิเบีย
ครับ
ตอนนั้นมติ ยู เอ็น เนี่ยให้ดูแลไม่ให้ กัดดาฟีใช้พลังทางอากาศ
อื
แต่พวกนี้ไปถึงทิ้งระเบิดเขาเจ็ดเดือน
ม ครับ
จนกระทั่งในสุดกัดดาฟีนั้นไม่ได้ตายโดยคนอาหรับตายโดยน้ำมือคนฝรั่ง
เออ ครับ
จึงบอกไม่ได้ว่าใครฆ่า
อา
เพราะว่ามันละเมิดกฎของสงคราม
ครับ
ที่เข้าไปยุ่งกับเขา
อือฮึ
นะฮะ ทีนี้ย่ามใจ คืออย่างหนึ่งที่โค่นกาดาฟีได้คือเปลี่ยนสัมปทานน้ำมัน
อืม อ๋อ
จากจีนจากอินเดีย
ครับ
จากบราซิลมาเป็นอเมริกา
อืม
มาเป็นฝรั่งเศสมาเป็นอังกฤษซึ่งเป็นพันธมิตรนาโต้นะฮะ
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็มีความคิดว่า บาชาร์อัลอาซัดเนี่ยนะฮะก็เป็นผู้ที่แข็งกร้าว
อืม อืม
ดังนั้นต้องโค่น
อ๋อ
แล้วว่าเป็นผู้ที่ มีกองกำลังที่ต่อสู้กับอิสราเอลอย่างดุเดือด
ครับ
และที่สำคัญก็คือแพ็กกับอิหร่าน
อืม
ซึ่งเป็นปรปักษ์กับสหรัฐแล้วก็อิหร่านก็แย่งอำนาจกับซาอุดิอาระเบีย
ครับ อืม
ดังนั้นกลุ่มต่างๆที่มาช่วยรบในการต่อต้านซีเรียนี่มาจากหลายกลุ่ม
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนั้นจะเห็นว่า อัลบักดาดีผู้นำ ไอ เอสเนี่ยยืนถ่ายรูปกับจอห์นแมคเคนคู่แข่งประธานาธิบดีแล้วกลับไปบอกทางสหรัฐทางรัฐสภาว่า
อืม ครับ
อัลบักดาดีนี่คือกองกำลัง
อืม
ที่เรียกว่า Free Syrian Army กองกำลังอิสระของของซีเรีย
ที่เป็น อ่า อิสระ ครับอา
อาวุธก็หลั่งไหลมาจากสหรัฐ
ครับ
และประเทศแถบอ่าว นะครับประเทศแถบอ่าวเนี่ยไม่ชอบซีเรียเพราะว่าหนึ่งซีเรียแข็งกร้าว
อ๋อ ครับ
ประการที่สองบางคนก็เอาเรื่องของ
อืม
ลัทธิหรือว่าสำนักคิดมาด้วยเป็น
ครับ
เป็นผู้ปกครองที่เป็นชีอะห์นะฮะในขณะที่คนส่วนใหญ่นี่เป็นซุนนี
เออ ครับ
ทำไมให้ชีอะห์แล้วเป็นชีอะห์ที่ค่อนข้างจะแข็งกร้าว
อืม
ฉะนั้นการโค่นซีเรียและเปลี่ยนผู้นำใหม่เอาผู้นำซุนนีขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ก็เป็นจุดมุ่งหมายของหลายประเทศนะฮะ
อ๋อแล้วทีนี้ไปยังไงมายังไงครับ บักดาดีเนี่ยถึงแปรพักตร์แทนที่จะเป็นแนวร่วมสหรัฐอเมริกาเหมือนเหมือนแต่ก่อน
ครับ เพราะว่า
กลับมาเป็นปรปักษ์แล้วเหมือนกับเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกาตอนนี้
ครับ คือบักดาดีเนี่ยไม่เคยสนับสนุนอเมริกาเลยในความรู้สึกจริงๆ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าอาศัยสถานการณ์ในการต้านเพื่อจะโค่นล้มรัฐบาลซีเรีย
ครับ ก็คือเล่นละครตบตาสหรัฐอเมริกา
งานนี้เนี่ยมันหลายแผนซ้อนแผนหลายเรื่อง
เออครับ
ในที่สุด มีความขัดแย้งกัน
ครับ
อัลกออิดะห์มีความรู้สึกว่าการต่อสู้เนี่ยน่าจะจำกัดอยู่เฉพาะอิรัก
อื
แต่ว่า
ม
ไอ เอส
ครับ
เห็นว่าควรจะขยายการต่อสู้
อา
ให้ออกไปไกล
ครับ
ด้วยการตั้ง
อืม รัฐอิสลามขึ้นมา
รัฐอิสลามภายใต้คอลิฟะคอลิฟะหรือคาลิเฟตเนี่ยหมายความว่าผู้ปกครองคนหนึ่งซึ่งสามารถปกครองโลกมุสลิมได้เหมือนหลังจากท่านศาสดา
เออ อืม ครับ
ได้จากไปและประสบความสำเร็จคอลิฟะเนี่ยเป็นเรื่องดีเป็นความใฝ่ฝันของโลกมุสลิม
อ๋อ อะฮะ
แต่เนื่องจาก ไอ เอส เนี่ยถูกมองว่าการขึ้นอำนาจมาเนี่ย
ครับ
ด้วยการสังหารผู้คน
อืม
สังหารชาวเคิร์ดและอื่น
ครับ
ซึ่งความรุนแรงเนี่ยมันตรงข้ามกับอิสลาม
อ๋อ
ฉะนั้นปัจจุบันนี้ยังยังไม่มีใครยอมรับ ไอ เอส แต่ลึกๆก็มีคนชอบอยู่เยอะเหมือนกัน
อ๋อ
นะ <laughs> ครับก็แม้แต่ในหมู่นักวิชาการบางคนซึ่งเขาเขาถูกตีความอีกแบบหนึ่ง
อะฮะ ครับ อืม
หลังจากนั้น ไอ เอส ก็เลย ตอนช่วงแรกๆเนี่ยตอนตั้ง เป็นกองกำลังเนี่ยปรากฏว่าตอนนั้นแข็งแรงแล้ว
ครับ
หนึ่ง พวกเขาประกาศตัวเป็นซุนนี
อา
ซุนนีซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของโลกมุสลิม
ครับ
ทหารอิรักจำนวนมากเป็นซุนนี
อืม
เมื่อเห็นว่ากองกำลังนี้เออน่าสนใจ
ครับ
วางอาวุธมาอยู่กับ
อ๋อ มา อยู่กับ ไอ เอส
ไอ เอส ซึ่งมีจำนวนมาก
อะฮะ ครับ
พี่น้องที่มีความ เห็นว่า ไอ เอส เนี่ยเออเป็นกองกำลังที่น่าสนใจแล้วก็
อืม
มี จุดหมายแน่วแน่ก็ยืนหยัดสู้ด้วย และที่สำคัญ
อ๋อ
ไอ เอส เนี่ยเป็นนักโซเชียลมีเดีย
ครับ
เพราะว่าคนที่อยู่ในนั้นเป็นนักวิชาการนักรบ
โอ้
สามารถเกณฑ์คนจากอินโดนีเซีย
อ๋อ ครับ
มาเลเซีย อินโดนีเซียมาเลเซียที่ไปเนี่ยล้วนเป็นนักวิชาการล้วนเป็นเภสัชกร
อืม โอ้โฮ ครับ
ช่างเทคนิคช่างวิทยา
ระดับหัวกะทิทั้งนั้นที่ไปร่วมในขบวนการอ๋อ
ใช่ ครับและหลังจากนั้น ฝรั่งเศสก็เข้าไปจำนวนมาก
ครับ
อังกฤษอเมริกา
โอ้
นี่ก็เป็นหัวกะทิเหมือนกัน
อะฮะ
เราเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญฉะนั้น ไอ เอส ตอนช่วงที่ดึงคนไปเนี่ย ไอเอสต้องมี
ครับ อื
วิธีการอย่างมาก
มอะฮะ
และหลังจากนั้นมีทุกอย่าง
ครับ
มีทั้งเงินมีทั้งบ่อน้ำมันมีทั้งอื่น
อืมมีทั้งสติปัญญา
และ ขนาดที่ ไอ เอส ขนาดของพื้นที่ที่ ไอ เอส ครองนั้น
ครับ
เทียบเท่ากับประเทศเบลเยียม แต่หลังจากนั้นก็เลยรุกไปหลายแห่ง
อืม ครับ
เพื่อจะขยายตัวฉะนั้นจะเห็นว่าชื่อของ ไอเอส เปลี่ยน
อ๋อ ครับ
ครั้งแรกนี้เรียกว่า ไอซิส ก็คือ Islamic State of Syria Iraq and Syria
And อิรัก ครับ
แล้วก็เป็น ไอซิล ไอซิล นี่ก็คือหมายถึงดินแดนที่ฝรั่งเศสเคยยึดครองที่ว่า
อืม
เป็นเลวอง Islamic State of Levant หรือเลแวนอ่านแบบอาหรับ
ครับ เออ
ก็หมายถึง รวมเลบานอน ซีเรีย
อืม
แล้วก็บางส่วนนอกเหนือจากนั้นเช่นตุรกีเข้าไปด้วย
โอ้โฮ
แล้วก็รวมทั้งจอร์แดน
ครับ
ฉะนั้นและเวลาถึงขั้นนั้น คิดไกลกว่านั้นอีกบอกว่า
อืม
มันไม่ควรจำกัดแค่นั้นมันจะควรเป็นแค่ Islamic State ที่จะขยายไปไหนก็ได้
อื
ตัวหลังสุดก็เลยเป็น
ม
ไอ เอส
ครับ
แล้วเมื่อประกาศตัวเช่นนั้นก็รุกได้ไกล
อ๋อ
รวดเร็ว
ครับ
ทันทีทันควัน
อื
จนกระทั่งสหรัฐเนี่ย
ม
ซึ่งสร้างกลุ่มเหล่านี้มาโดยทางอ้อมเนี่ย
ครับ อือฮึ
เริ่มคิดแล้วว่าจะปล่อยไม่ได้ช่วงโอบามาเนี่ยก็มีความคิดว่า อเมริกันกำลังจะถอนทหารออกจากอิรัก
ครับ
เพราะเริ่มประสบปัญหาเศรษฐกิจหลายอย่าง
เออ
จึงบอกว่าจะไม่มีทางที่จะให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า boot on the ground ก็คือว่า
อ๋อ ไม่มีเอ่อทหารราบอีกแล้ว
ไม่มีทหารแน่นอน ได้แต่ว่าลึกๆก็คือส่งที่ปรึกษา
อะฮะ ครับ
เป็นทหารนั่นแหละแต่ในนามที่ปรึกษา
อืม ครับ
ส่งไปสองร้อยกว่าคน
อ๋อ
และหลังจากนั้นในซาอุดิอาระเบียก็มีการฝึก
ครับ
แล้วก็ส่งคนมา
อืม
หลังจากนั้นก็คือเริ่มตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้วเป็นต้นมา
ครับ
เราจะพบว่า ไอ เอส ซึ่งเคยรุกคืบนั้นเริ่มถูกจำกัดพื้นที่
อ๋อ ครับอืม
แต่ไอ เอส ก็ไม่ได้ลด ความสำคัญลงรู้จักวิธีการรบเพราะสู้กับอเมริกันมานาน
ครับ
รบโดยใช้มอเตอร์ไซค์ช่วงที่ทิ้งระเบิดหลบได้
อื ม อืม
ฉะนั้น หลายเดือนผ่านมาขณะนี้ก็ยังอยู่ได้
ครับ
นอกจากอยู่ได้แล้วยังมีคนจากนอร์เวย์
อืมมาเติมอีกด้วย
สวีเดนมาเติมเรื่อยจนกระทั่งสถิติของ
อ๋อ
ซี ไอ เอ ล่าสุดเนี่ยบอกว่าครึ่งหนึ่งที่อยู่ใน ไอ เอส น่าจะเป็นยุโรปมันก็สะท้อนหลายๆอย่างมา
อะฮะ
ฉะนั้นคนเหล่านี้เวลากลับไปประเทศตัวเองจึงเป็นที่หวาดหวั่น
ครับ
นะฮะฉะนั้นประเทศแถบบ้านเราก็เลยมีการสกัดกั้นแต่จนถึงวันนี้ยืนยันว่าประเทศไทยยังไม่มี
อืม อืม ยังปลอดภัยครับผม
<laughs> ยังไม่มีครับครับ
เอาละครับเราก็ทำความเข้าใจกับขุมข่ายของ ไอ เอส เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ
ครับ ครับครับยินดีครับ ครับครับยินดีครับ
ครับ